สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปวิดีโอวิชาสังคมศึกษาวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางศาสนาพุทธนิยมระบุตามปฏิทินจันทรคติ โดยจะเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเมื่อครั้งพุทธกาล หรือเมื่อถึงกำหนดต้องปฏิบัติประเพณีสำคัญตามธรรมเนียมของศาสนาพุทธ วันสำคัญในแต่ละเดือนคือวันพระ วันโกน วันสำคัญประจำปีคือ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา ตลอดจนวันอัฐมีบูชา หรือวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า
เช้าวันอาทิตย์ ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา ที่บ้านของแตงกวา ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณตาและคุณยาย เพราะว่าพ่อและแม่ของแตงกวาเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร แตงกวา แตงกวา ตื่นได้แล้วจ้าหลาน วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ยายจะพาไปทำบุญที่วัด
แตงกวาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะยาย ก็ยายบอกแตงกวาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงจ๊ะ
เก่งจังเลย ปะ เราไปวัดกัน ยายเตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลย
คุณตาไปวัดด้วยกันไหมคะ
ไปสิ ตาเตรียมตัวตั้งแต่แตงกวายังไม่ตื่นนู่นแน่ <laughs> ทั้งสามคน ตา ยาย และหลาน เดินทางมาถึงวัด
โอ้โห คนเยอะจัง ตาคะ วันมาฆบูชาสำคัญยังไงเหรอคะ คนถึงได้มาวัดเยอะขนาดนี้
วันมาฆบูชาเป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 3 มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปมาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวรุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่แค่วันมาฆบูชาหรอกนะหลาน ที่ส่วนใหญ่จะมาวัดกัน ยังมีวันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติของไทย และมักจะตรงกับเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน แต่ถ้าปีใดมีอธิกมาสคือมีเดือน 8 สองหน ก็เลื่อนไปเป็นวันขึ้น15 ค่ำกลางเดือน 7 หรือราวเดือนมิถุนายน สำหรับวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น3ประการคือ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
แล้วมีวันไหนอีกบ้างคะ ที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ก็จะมีวันอัฐมีบูชา คือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้8 วัน ซึ่งถือเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันแรม8 ค่ำเดือนวิสาขะ หรือเดือน 6 ของไทย ซึ่งจะห่างจากวันวิสาขบูชาไปเพียง8 วันเท่านั้น แต่ปัจจุบันแทบไม่เห็นว่าวันอัฐมีบูชาปรากฏบนปฏิทิน ทำให้วันอัฐมีบูชานับวันก็ยิ่งถูกลืม วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก และด้วยการที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถแสดง เปิดเผย ทำให้แจ้งแก่ชาวโลก ซึ่งพระธรรมที่ทรงตรัสรู้ได้ จึงถือได้ว่าพระองค์ได้ทรงกลายเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดช่วงฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลา3 เดือน ตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ในปีนี้วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันที่ 16 กรกฎาคม ซึ่งวันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา เมื่อมีวันเข้าพรรษาแล้ว ก็ต้องมีวันออกพรรษา นั่นถือว่าเป็นวันของการสิ้นสุดระยะในการจำพรรษา หรือออกจากการอยู่ประจำที่วัด ในช่วงฤดูฝนตลอด3 เดือนของพระภิกษุ โดยวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี หลานรู้ไหมจ๊ะ นอกจากวันสำคัญต่างๆ ที่ยายและตาได้พูดมาทั้งหมดแล้ว ยังมีวันพระอีกนะแตงกวา ที่คนนิยมเข้าวัดทำบุญกันน่ะ
แล้ววันพระคือวันอะไรเหรอจ๊ะตา
วันพระมีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละ4 วันได้แก่ วันขึ้น8 ค่ำ วันขึ้น15 ค่ำ วันแรม8 ค่ำ และวันแรม15 ค่ำ แต่หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ถือเอาวันแรม14 ค่ำ โดยวันพระเป็นวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันทั่วไปอีกคำหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง วันนี้แตงกวาเข้าใจแจ่มแจ้งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามากเลยค่ะ ป้าค่ะ คุณตาคุณยาย เราไปฟังธรรมกัน
ไปสิจ้าหลาน